ค่ะชื่อประจงจิต พลายเวชนะคะ ชื่อเล่นชื่อจุ๋มจิ๋มนะคะ จิ๋มทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ทำเรื่องพลังงานทดแทน เรามีงานโครงการประมูลต่างๆนะคะของหลากหลายหน่วยงานทางภาคราชการและภาคเอกชน แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีการทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานประชุมของ CEO Summit ค่ะ ก็โดยปกติการดูแลตัวเองต้องสนใจเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของลักษณะสุขภาพของฟันของปากแล้วก็ร่างกาย ฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีการแบ่งแยกการดูแลทั้งงานแล้วก็เรื่องของการดูแลร่างกายอย่าง balance ค่ะโอ้อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ โดยเฉพาะรอยยิ้ม รอยยิ้มเนี่ยเป็นประตูบานแรกของการเปิดใจของคนที่พบกับเรา แล้วก็มิตรภาพที่จะได้รับนะคะ โดยเฉพาะการทำงานเนี่ยพี่จะต้องดูแลหรือว่าดูแลตัวเองทั้งเรื่องการแต่งตัวบุคลิกลักษณะ แล้วก็ความสะอาดของร่างกายและช่องปากและฟันอย่างดียิ่ง เพราะว่าเวลาเราพูดเราสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดอะไรเองต่างๆเนี่ยก็จะสร้างความประทับใจหรือสิ่งที่คนอื่นตอบสนองเรามาได้ดีสำหรับความมั่นใจอย่างที่บอกอะค่ะช่องปากคือสำคัญมาก 1 เรื่องของกลิ่นปากจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ การดูแลช่องปากของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเลือกหมอที่จะต้องดูแลช่องปากและฟัน ซึ่งเราจะต้องตรวจประมาณทุกๆ 6 เดือนอยู่แล้ว แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพของเหงือก ซึ่งจะต้องมีเหงือกสะอาด มีร่องฟันที่สะอาด การดูแลแปรงฟันเองก็ดี การใช้ dental floss เองก็ดี หรือว่าการจะใช้น้ำยาบ้วนปากเองก็ดีเนี่ย ก็มีความสำคัญในการที่จะต้องดูแลเหงือกและฟันทุกๆวันทั้งเช้าและเย็น ก็ก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้ไปดูแลเรื่องช่องปากและฟันนะคะกับคุณหมอท่านหนึ่ง แล้วก็มีการแนะนำมาที่ Art Dental Studio พอได้มาแล้วค่ะได้เห็นความมาตรฐาน ความสะอาด แล้วก็ความใส่ใจของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ โดยเฉพาะทันตแพทย์ทุกๆท่านเนี่ยน่ารักมากเลย ก็เลยรู้สึกประทับใจ แล้วก็การให้ความใส่ใจการรักษาโรคที่ตรงจุด เมื่อเวลาเรามีเกี่ยวกับเรื่องของการอักเสบของฟันหรือการอะไรต่างๆในช่องปากก็ดี ก็รู้สึกว่าการใส่ใจตรงนี้และการดูแลตรงนี้เนี่ย ดีมากๆจิมเองอะค่ะก็มีปัญหาเรื่องของฟันมาพอสมควร เนื่องจากว่าตอนเด็กๆเนี่ยมีการดัดฟัน แล้วก็ดัดไม่ได้จบคอร์สนะคะจากคุณหมอเดิม ก็มีเรื่องของรากฟันล้ม ก็เกิดอาการเสียวฟัน แล้วก็เสียวถึงเส้นประสาท ก็มารักษาที่ Art Dental อยู่กับ Art Dental มาเกือบ10 ปีแล้วค่ะ Art Dental Studio เกือบ10 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังนำลูกนะคะ มาดูแลช่องปากและฟันที่นี่ด้วย แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้น เลยจำเป็นที่จะต้องใส่ครอบฟัน ฟันสวยๆที่เห็นเนี่ยค่ะก็คือทำที่ Art Dental Studio ทั้งหมดเลย ประเด็นสำคัญที่สุดของวีเนียร์นะคะ นั่นคือความที่ไม่ทำให้เหงือกเราอักเสบ อันเนี้ยสำคัญที่สุด ไม่ได้เกี่ยวกับความสวยงามเป็นอันดับต้นนะคะ เพราะว่าสุขภาพปากและฟันเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราตอบสนอง แล้วก็มีทำให้เกิดโรคที่ได้รับผลกระทบจากการทำนั้นไปภายหลังอย่างไร ในส่วนของ Art Dental Studio เองอะค่ะก็ได้มีการวิเคราะห์โดยละเอียดจริงๆ ทั้งเอ็กซเรย์เองก็ดี ทั้งเรื่องของการตรวจสอบสภาพรากฟัน การตรวจสอบเรื่องของช่องปากนะคะ แม้แต่เหงือก เราก็จำเป็นที่จะต้องดูแลว่าสามารถทำได้หรือไม่ในขั้นตอนต่างๆ ของ process ในการทำงาน ประเด็นต่อมาก็คือความใส่ใจในเรื่องของการทำวีเนียร์เนื่องจากว่าจิมทำทุกซี่ ฉะนั้นมันไม่ได้เป็นการง่ายของคุณหมอเหมือนกับคนแค่ทำแค่8ซี่ จะต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของระยะให้ดี เรื่องของความยาวความสูง เรื่องการกัดสบ เรื่องของการยิ้ม การเปิดปาก ปิดปาก พูดคุยชัดไหม มันมีรายละเอียดขั้นตอนที่ประกอบกันเยอะมาก ซึ่งตรงนี้ค่ะ เมื่อได้คุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญ ก็เลยทำให้เราเนี่ยได้รอยยิ้มที่สวยงาม แล้วก็เป็นรอยยิ้มพิมพ์ใจ หลายคนอาจจะจินตนาการนะคะว่าการทำฟันต่างๆก็ดีไม่ใช่เฉพาะวีเนียร์อย่างเดียวเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรักษาฟันผุ รากฟัน ทำฟันเทียม หรือการครอบวีเนียร์ทั้งปาก มีความอันตรายไหม ไม่อันตรายค่ะ มีความเจ็บไหม อาจจะเล็กน้อย มันก็เหมือนกับมดกัด เพราะว่าเราต้องฉีดยาชาอยู่แล้ว แต่ถามว่าเมื่อผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ย คุ้มค่ากับสิ่งที่เราโดนมดกัดเล็กๆน้อยๆในช่องปากของเรา อันดับแรกเลยนะคะ 1 ก็คือว่าคุณหมอค่ะ คุณหมอมีความเชี่ยวชาญอย่างมาก เพราะว่าเรื่องฟันเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ว่าทำกันง่ายๆ ถ้าผู้ดำเนินการในการทำหัตถการไม่มีประสบการณ์โดยตรง อันที่2คือความใส่ใจในการติดตามผล อันนี้มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้รู้ว่าเกิดการอักเสบไหม หรือว่ามีผลลัพธ์เอฟเฟกต์อะไรที่เป็นกระทบกับปัญหาช่องปากและฟันในอนาคตหรือไม่ 3 การแก้ไขปัญหาที่ถูกจุดของสุขภาพฟัน อันนี้ก็มีความจำเป็น เพราะว่าวิเคราะห์ถูกรักษาได้เร็ว แล้วก็รักษาได้ทันเวลา อันนั้นก็มีความสำคัญมาก แล้วก็สิ่งที่มีข้อเสริมอื่นๆนะคะ เรื่องของสถานที่เองก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาด อันนี้สำคัญมากค่ะ ความสะอาด ความทันสมัยของเครื่องมือ รวมทั้งการปฏิบัติงานของพี่พยาบาลผู้ช่วย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญ ก็มีความสำคัญในการสนับสนุนให้ Art Dental Studio เนี่ยเขาสามารถที่จะรองรับลูกค้าทั้งคนไทยและคนต่างชาติอย่างกว้างขวาง ในเบื้องต้นก็มองว่าคุณหมอได้วางระบบการป้องกันอย่างดีนะคะ มีการคัดแยกไม่ให้นั่งรวมกัน มีการให้ เว้นระยะมีการปิดปากปิดจมูกปิดอะไรป้องกันโปรเทคทันตแพทย์ ซึ่งอันนั้นก็คือความปลอดภัย เนื่องจากว่าการติดเชื้อทางปากเนี่ยเป็นการติดเชื้อที่เร็วที่สุด ในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยก็เห็นมาตรการต่างๆ ที่ทาง Art Dental Studio ได้ทำก็ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงพอสมควรค่ะ เพราะเนื่องจากเป็นประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะทำฟันก่อนที่จะให้ลูกไปทำแล้วก็ตัวลูกเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องฟันเก ฉะนั้นเรารู้แล้วว่าความเชี่ยวชาญมี บุคลากรทางการแพทย์มีความรู้อย่างดียิ่งในเรื่องการวิเคราะห์ปัญหา ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นจุดหลักสำคัญที่ทำให้นำพาลูกๆและน้องๆนะคะไปดูแลแล้วก็ไปรักษาที่ Art Dental Studio